สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องด่วนของชาวราศีมังกร เรามาดูซิว่าเรื่องด่วนที่คุณต้องรู้ตอนนี้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นในอีก สาม วันค่ะ ชาวราศีมังกร เรื่องด่วนของคุณในอีก สาม วันนี้ เรามาดูซิว่าคืออะไรนะคะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยค่ะ เรื่องด่วนของชาวราศีมังกรในอีก สาม วัน ใบแรก ห้าถ้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับ ห้า ถ้วย ชาวราศีมังกร อารมณ์ความรู้สึกมานะคะ ความผิดหวังอะไรบางอย่าง ความเสียใจนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นอารมณ์น้อยๆ อารมณ์ความผิดหวังอะไรบางอย่างก็ได้เช่นกัน หรืออะไรใครบางคนที่เขารู้สึกเสียใจ สิ่งที่ผิดทำผิดอะไรกับคุณนะคะ ปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกต่างๆลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรก็ตามนะ อารมณ์เรื่องคนรอบตัว คนรอบข้าง หรือว่าอารมณ์ของตัวเอง Three of Wands นะคะ จงมองไปยังอนาคตข้างหน้านะคะ จุดไฟให้กับตัวเราเองค่ะ จุดไฟความฝัน แล้วก็มองตรงไป คุณมีสิ่งที่ที่ท้าทายรออยู่ คุณมีสิ่งที่คุณอยากเริ่มต้น อยากที่จะทำ อยากที่จะลุย และมีโอกาสใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณ คุณมองอนาคต มองความฝัน มองความสุขของตัวเองที่กำลังจะเกิดขึ้น สร้างใหม่ เดินหน้าใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น และสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา เพราะตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลง มีการเกิดขึ้นได้เสมอ แต่คุณต้องสลัดบางสิ่งทิ้งไป ตั้งมั่นกับสิ่งที่ดีกว่า เพราะหนทางระหว่างนั้นน่ะ คุณจะต้องเติมไฟให้กับตัวเอง เติมความสุขให้กับตัวเรา เติมสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณพร้อม พร้อมในทุกๆครั้งที่คุณจะได้ก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ และจะมีอะไรวิ่งเข้ามาหาคุณที่ดีกว่า ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะชาวราศีมังกร เกิดอะไรขึ้นอีกเรื่องด่วน ห้าเหรียญนะคะ การรอคอย ความเหนื่อยล้า ความท้อที่กำลังจะเกิดขึ้นเองนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าโอ้ทำงานหนักก็ได้เช่นกัน ท้อล้าเหนื่อย สองดาบนะ ความลังเลนะ อาจจะมีอะไรที่รู้สึกว่า รู้สึกว่าอาจจะท้อเรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะ ท้อเรื่องของผู้คนลังเลกับสิ่งที่ต้องตัดสินใจ ถ้าคุณอยากที่จะตัดสินใจอะไร ทำอะไรกับตัวเอง ลองอะไรกับตัวเอง Page of Wands ลองเลยค่ะ ลองทำเลย เริ่มเลย นี่คือ Page of Wands กับสองดาบ เมื่อบางสิ่งบางอย่างในการตัดสินใจการทบทวนอะไรได้แล้ว เมื่อบางทีบางครั้งเราอยากที่จะก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ อยากที่จะลองอะไรใหม่ๆเหลือเกิน แต่เรามัวแต่คิด เราไม่รู้สึกว่าปลดปล่อยความสุขพลังงานของเรา คุณกำลังได้มีการเปลี่ยนแปลงการงานที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความท้าทายอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความฝัน แรงบันดาลใจ อนาคตใหม่ๆที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะการได้โยกย้าย การเดินทางเดินทางไกล หน้าที่การงานสิ่งใหม่ๆ การเอาตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติ ฮิวใจ ฮิวบำบัด ของตัวเองที่ดีกว่า เกิดขึ้น ใน Awards นะคะ จงสร้างสีสันสร้างพลังใจให้กับตัวคุณเองค่ะ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ อัศวินไม้เท้ามันเป็นเรื่องของการก้าวข้ามสู่อุปสรรคทุกอย่างที่ผ่านพ้นไปได้ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไป แล้วมันมีอะไรที่ท้าทายทำให้คุณมีความสุขมากกว่า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากกว่า เช่นตอนนี้หญิงสาวตอนนี้นะคะ กำลังรื่นเริงกับการตีกลองเหลือเกิน แล้วก็สนุกสนานมาก เหมือนจังหวะเวลาที่เราฟังเพลงอะ ฟังเพลงร็อกมันก็จะมีพลังใจฮึกเหิมใช่ไหมคะ ฟังเพลงที่เราชอบมันก็จะมีพลังใจฮึกเหิม มันก้าวข้ามผ่านไปได้กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วมันมีสิ่งที่ดีกว่า นี่คือการ หาดนตรีในใจของตัวเอง สร้างอะไรหรือว่ามีพลังใจอะไร อาจจะซื้อดอกไม้ให้กับตัวเอง หรือว่าอาจจะเดินทางไปที่ไหนใกล้ๆเพื่อที่จะสร้างแบบความโรแมนต์ให้กับตัวเอง อะไรก็ตามแต่คุณผ่านมันไปได้ ถ้ารู้สึกว่ากำลังกำลังเหนื่อยกับอุปสรรคอะไรอยู่ คิดโปรเจกต์งานไม่ออก หรือว่าท้อกับอะไรบางอย่างอยู่ ก็ใส่หูฟังสองเพลง ฟังเพลงนะคะ ที่ฟังเพลงที่มันเป็นจังหวะที่ชอบ จังหวะที่ใช่นะคะ ฟัง อี ดี เอ็ม แบบนี้ก็ได้เพื่อที่จะทำให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวย หัวใจมันกระปรี้กระเปร่านะคะ เพราะว่าคุณกำลังก้าวข้ามผ่านอะไรไปได้ ได้แน่นอนนะคะ แล้วสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็หนทางที่ดีกว่า นี่ไง The Sun นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะมองหางานใหม่ จ็อบใหม่ สิ่งใหม่ สิ่งที่เสริม แต่มันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อคุณก้าวที่จะมองหาอะไรใหม่ๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ไม่มีทางที่คุณจะรู้สึกว่าก้าวข้ามผ่านสิ่งสิ่งนั้นไปไม่ได้ เมื่อมันเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ความเสียใจ ความเจ็บปวด อะไรที่เป็น สิ่งภายนอกที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เราก็ปล่อยมันไว้ซะ เราก็มองสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เป้าหมายของเรา ความฝัน ความหวังของเรา ถึงแม้มันจะท้อ ถึงแม้มันจะลังเล แต่มันรู้สึก มันต้องไปข้างหน้า ใช่ไหมคะ มันจะต้องไปข้างหน้า มันต้องเดินไปข้างหน้า เพราะข้างหน้ามันดีกว่า ถึงแม้ข้างหน้าเราจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถูกไหมคะ แต่เราสามารถที่จะคิดวางแผนได้ อดทน อดใจรอได้ ในอดีตที่ผ่านมาเรารู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราเจอกับอะไร เจอกับความเสียใจ เจอกับการล้ม ล้มธุรกิจ ล้มเรื่องของงานไม่ดี คนไม่ดี นู่นไม่ดี เราก็เริ่มต้นใหม่ได้ มองหาเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่ๆดั่งใจหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะอยู่ๆมีเรื่องข่าวเซอร์ไพรส์เรื่องของการงานเกิดขึ้น การเติบโตเกิดขึ้น การได้เริ่มต้นกับงานใหม่เกิดขึ้น อยู่ๆได้สัมภาษณ์งานผ่าน อยู่ๆก็ได้ข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเอง รู้สึกว่ามันมีความกระตือรือร้น มัน active มากๆ ในช่วง สาม วันนี้ หรือว่าผ่านพ้นช่วง สาม วันนี้ไปนะคะ แล้วก็เป็นการก้าวเข้าสู่ใหม่ๆ ให้ชีวิตของคุณสดใสกว่า เจริญรุ่งเรืองกว่า รุ่งโรจน์กว่า โชติช่วงกว่าด้วยซ้ำนะคะ The Lovers ค่ะ แล้วก็ The Fool นะคะ เกิดขึ้น บางท่านอาจจะตัดสินใจที่ได้เป็นโสดอีกครั้งนะคะ ตัดสินใจที่จะสลัดอะไรเก่าๆออกไป ได้เป็นโสดยิ่งมีความสุข แล้วก็เป็นโสดอีกครั้ง ยิ่งได้เจอใครที่เขารู้สึกว่าเป็นความรักจริงๆ เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง หรือว่าอะไรที่มันคลุมเครือมันเสียใจ อาจจะได้ปรับความเข้าใจจูนกันคุยกันเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ จงเชื่อมั่นตัวเองไว้อยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณเข้มแข็งอยู่ที่คุณเด็ดเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่บางท่านโสดนะคะ โสดจริงๆการได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ หรือว่าการได้ออกไปค้นหาตามความสุขของตัวเอง คุณอาจจะได้พบเจอพบรักในระหว่างทาง พบเจอพ่อม่ายแม่ม่าย พบเจอคนต่างชาติ พบเจอใครที่รู้สึกว่าใช่ อบอุ่นเหมือนได้อยู่บ้าน อบอุ่นเหมือนดวงตะวันนะคะ มาเคียงข้างเคียงคู่กับคุณ ทำให้มีแรงสะเทือน สะท้อน เผาผลาญพลังงานของกันและกันนะคะ อาจจะได้ออกเดทกับใครใหม่ๆ รู้จักกับใครใหม่ๆ มี connection ใหม่ๆเกิดขึ้น กับการงานธุรกิจ หรือว่ามีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ๆ ทำให้คุณมีความสุขสดใสมากขึ้นนั่นเอง The Fool จงเป็นตัวของตัวเอง จงทำสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเองค่ะ แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่ๆ และสีสันใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง และเรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่นคุณอาจจะได้เดินทางเดินทางไกล คุณอาจจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่อยู่ไกลแดนไกล หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ายิ่งเป็นโสดครั้งนี้มันทำให้คุณได้ดึงดูดพลังงานแห่งความสุขดีๆเข้ามาทั้งการ success แล้วก็ความรักบางอย่าง หรือคุณกำลังรู้สึกว่า รอใครสักคนหนึ่ง ที่มีความผูกพันเป็นเรื่องของ soul connection รอใครสักคนหนึ่งมานานแสนนานแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนของตัวคุณเอง เปลี่ยนเรื่องงานเปลี่ยนเรื่องชีวิตของคุณใหม่แล้วคุณได้พบเจอกับเขาคนนั้น คนคนนั้นเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ friendly อบอุ่นจิตใจดีอ่อนโยนแล้วก็น่ารักนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเติมเต็มในตัวเอง อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่รักธรรมชาติรักต้นไม้รักสัตว์หรือเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำว่ายน้ำเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความสุขสงบกับตัวเองได้เช่นกันนะคะ เขาคนนี้มีความเป็นธาตุน้ำสูงนะ เขามีความ sixth sense มีความอ่อนไหวหวั่นไหวบางอย่าง แล้วก็รับรู้พลังงานบางสิ่งบางอย่างได้ คุณจะเจอสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่มีความน่ารักจิตใจดีนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนที่เข้าใจผู้อกผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนสุภาพบุรุษแล้วก็ดู nice มากๆเลยนะคะ ทีนี้แหละเรื่องของความรักอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ อาจจะมีพลังงานเก่าพลังงานใหม่เข้ามาให้คุณได้เลือกด้วย หรือว่าอาจจะมี soulmate พลังงาน soulmate กับ soul connection เข้ามาหาคุณ ให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณได้เลือกเจอเลือกเดท เลือกในการตัดสินใจจริงๆว่า เอ๊ะ จะไปยังไง จะ จะ คนไหนดีซ้ายขวาแบบนี้ แนะนำให้เป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ ใช้การออกเดท ใช้การเรียนรู้ความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงไปก่อน ไม่ว่าคุณจะเจอเขาผ่านช่องทางใดก็ตามนะคะ แล้วก็ถ้าใครรอคอยความฝันอะไรก็ตามแต่ คุณจะเห็นผลลัพธ์ ของมันที่จะเกิดขึ้น แต่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นขอให้คุณเชื่อไหมว่าการวางแผนในชีวิตของเราแผนสำรอง ทุกอย่างในชีวิตมีความเสี่ยงหมด แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ายังไม่แน่ใจอะไร ยังลังเลอะไรอยู่นะ ก็สงบกับตัวเองปิดกั้นตัวเองไว้ก่อนนะคะ ลองคิดทบทวนกับตัวเองก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดถ้าเรามีอารมณ์อ่อนไหวหวั่นไหวเสียใจ เราอาจจะตัดสินใจที่ผิดก็ได้ ถ้ารู้สึกว่ามันมี หัวใจที่ ที่ดิ่งดาวลงไป ความเสียใจบางอย่าง ความทุกข์บางอย่างที่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้ ให้เราสงบก่อน มีความสุขก่อนนะคะ อาจจะอยู่ในห้องไม่ได้ อาจจะอยู่ในที่เดิมๆไม่ได้ ออกไปหาที่ใหม่ๆ ธรรมชาติบำบัด หรือที่ไหนที่คุณรู้สึกมีความสุขสงบจริงๆนะคะ อาจจะเป็นการนั่งสมาธิหรือว่าการดูดอกไม้ การไปเดินตลาดดอกไม้ การทำอะไรบางอย่างก็ได้ มันทำให้ทำให้เรามีความสุขสงบจริงๆ แล้วค่อยตัดสินใจ ค่อยเริ่มต้นกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญคือการควบคุมอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็มีเหตุผลกับบางอย่าง หรือต้องไม่มีเหตุผลบางอย่าง แล้วก็ใช้ ใช้ความรู้สึกแบบนั้น แต่ต้องเป็นความรู้สึกที่ดี แล้วก็ทางออกที่ดีนะคะ คือสัญ- สัญชาตญาณที่ดีอะค่ะ ที่กำลังจะบ่งบอกให้คุณมีความสุข อย่างความยั่งยืนที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องราวของความรัก แล้วก็ชีวิตที่อิสระที่คุณรอคอยและต้องการนั่นเองค่ะ ขอคำตอบค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ In the near future ค่ะ อนาคตอันใกล้ compromise การประนีประนอมที่กำลังจะเกิดขึ้น get more information การเรียนรู้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่กำลังกำลังจะเกิดขึ้น และการ success บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น หรือว่ากำลังที่จะเปลี่ยนแปลงไป ก็ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ